สระนี้หมานปลาหลดครับ ปลาอื่นเราจะไม่เอาเราปลาหลดอย่างเดียว นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นี่นี่ปลาหลดครับเออพุ่นพุ่นพุ่น เอ้ยนะครับ
หลุดนี่จ้ะ
โอ้มีแต่ปลาหลดอ่อยๆนะครับพี่น้อง
โอ้บ่ได้เอาเงินมาเว้ยบ่ได้เอาเงินมาเอาอีก
สานี่หมานปลาหลดอีหลีครับนี่
อันนี้ปลาดุก
เอา
นี่ตัวใหญ่ค่ะ
นี
โอ่้ตัวนี้ละกินเบ็ดนี่กินเบ็ดบ่บ่ติดนี่บ่ขึ้นนี่ขาดปุดขาดปุด
เอาปล่อยไม้เดี๋ยวจะไปทกเอาพี่นะ สวัสดีครับพี่น้อง ช่องอีสานเหมือนเดิมครับมื่อนี้มา สะหนึ่งพันบาทครับนี่สาวกบม่วงครับ นี่ครับกำลังสิทำการสูบแล้วครับ หนึ่งพันบาท ไม่มีอยู่ครับตรงนี้มีอยู่ <laughs> ปลารถหลายด้วยสายนี่ปลารถหลาย เริ่มสูบแล้วครับสระหนึ่งพันบาทครับนี่มาลุ้นกันมีปลาบ่นะครับ แต่ว่าสระนี่ เป็นสระที่ปลาลดหลายนะครับสระนี่ เพราะว่า ช่วงมีน้ำนะครับปลาลดโอ้หลายมาเขามาตกเบ็ดเขาเจ้ามาตกเบ็ดได้หลายอยู่ครับสระนี่ นี่เป็นตัวยังไงครับมาลุ้นนะครับนะข้างๆนั้นเป็นคลองครับ สายคลองมันจะทะลุลงมานี่นะครับ มาลุ้นนะครับว่ามันสิหมานบ่หมานนะครับหนึ่งพันบาทนะครับทีมงานเตาครับคุณตาครับ <coughs> เริ่ม เริ่มจะบกแล้วครับนี่ ประมาณบอดสามสิบนาทีครับ ว่าน้ำสะบ่ใครหลายครับ นี่ครับสาละหนึ่งพันบาทเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามีบ่ นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เริ่มจับเลยครับพี่น้อง นี่ครับ สาหนึ่งพันบาทครับเดี๋ยวมาลุ้นครับผมเริ่มจับเลยครับ นี่นะครับสาละพันบาทครับโอ้นี่ครับ รุ่นรุ่นครับ มีหลายพันไหนพุ่นละอยู่ข้างล่างหมดแล้วครับพุ่นนะ มันลงไปหมองนั้น แต่ว่าสานี่สิมีในอยู่ปันรถนะครับ นี่ครับ อืม ตัวเล็กลุย มีปลาหลดไหม ไม่ค่อยเห็นบ่ นี่ครับลุยครับนี่ครับ ตัวไงครับผมคุณนะ ซ้ำไข่ไก่นะครับนี่ ขวดบ่ อืม ตัวเล็กลุย นี่ครับ โอ้ มา นี่ครับอุ้ยนี่ครับ ปลาซิวปลาซิว แป๊บเดียวก็หมดแล้วครับนี่บ่โดนดอก อืม อู้ปลาซิววะนั่นน่ะหลายเถอะ ปลาซิวกินปลาคอเบิด <laughs> หน้าตาเนาะปลาซิวกินปลาคอเบิดนี่
บอกอีกก็ถืออีกเนาะ
<laughs> เออ เมื่อวานนี่ยังว่า ปลาซิวกินปลาเข็งเลยแต่ปลาคอ
ได้บ่ปลาโลได้บ่
พ่อแต่มันมีแต่ตัวน้อยๆ ตัวใหญ่อยู่ในในพ่อ
อันนี้อยู่พูดละหมกบ่พุ่นละ
เออ
อันนี้อยู่บ่ตัวน้อยอยู่นี่ละทั้งนี้
นี่ครับ
จับปลาเด้อเอาจับจับ
โอ้นี่ครับปลาหลดครับปลาหลดปลาหลดเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่เจอแล้วครับ นี่ครับพนักงาน อ่าสิบคนนะครับ นี่ครับพูดไปแล้วครับไปแล้วครับ ได้เยอะครับได้เยอะ โอ้ ได้สักสิบโลพอแล้วเนาะ คุ้มแล้ว ปลาหลดโลร้อยแปดสิบครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ยเอาละครับนี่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 
กระบอนไว้เลย กระบอนไว้เลย
นี่ครับ
โอ้ จึงได้คือเรียนในกระดานคือแท้
<laughs> โอ้ความสามัคคีไงนี่นี่ เกลี่ยงตับเลยเอา ผู้ใดจับเด่นผู้ใดเด้อนี่ เมิดบ่ย่างดอก
เราบนเหลือได้นี่
อ๋อบางหนึ่งมันตาบอด ปลาตาบอดบางหนึ่ง ทีมงานมาตรฐานนี่
จับขนาดเลย
<laughs>
เอาลุยบ้านบากนี่เด้อเด้อเด้อบ่เบิ่งเด้อนี่ บ่เบิ่งเด้อจับปลามวนขนาดเลยเป็นแถวเลยนี่ ขนมด้วยมาเด้อสวัสดีค่ะ
นี่ครับ กองเชียร์เต็มเลยครับนี่
โอ้มีฝรั่งแคนาดา
กองเชียร์เต็มเลยครับนี่
จ้ามาเด้อจ้าเด้อ
เอ้ยเวนปลาคอยไงเสียแล้วบ่
พระเจ้าจับ
ไม่ไม่
จ้าเด้อปลาสะสูปลาสะอยู่บกเลยจ้าเด้อ
สำนั่นก็แบ่งกันได้หลายเติบอยู่หาคนนั่น
จับไปตะมวน
คนละตอน
เรียกนากระดานเลยนี่แม่ เหลือไปเนา เหลือให้เด็กหน่อยเด้อจ้าเด้อ โอ้เด็กหน่อยถ่าอยู่เด้อเด้อ
ครับเหลือปลากระเดินละ
เด็กหน่อยถ่าอยู่สามสี่คนนั่งขาเป็นแถวถ่าจับเลนที่ได้บ่นอนนี่เหลือเด้อปลายังก็เอาเบิดน่ะปลากระเดินก็เอา ปลาโลดก็ดีเด้อปลาโลด รถได้ขี้ตมจะผัดหลายจงไว้แน่
นี่ครับ สุดยอดเลยครับทีมงานมาตรฐานครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบคนครับ
เดี๋ยวสิไปโบที่สามอีกเด้อ
โอ้ ครับเดี๋ยวไปบอที่สามหมานแท้ละบอนี่ เดี๋ยวสิตามไปอีก
โบนี่ละโบซ่านี่ละนี่
เออแมนแมนของผมนี่ไปเลยครับเดี๋ยวพาไปอย่างไร รับรองเลยนี่นี่นี่
เยี่ยมจะตามไป
น่าน่าน่า น่านี่นี่
เดี๋ยวตาม
นั่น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 เอาบ่นี่ปลาเข็งนี่
ไปบอที่สามอันนี้บอที่สอง
เอา นั่น
เรียนหลวงปู่โนเตรบอย
รับรองตัวยังน้ำเขียวปื้อเลยเบิ่งหมู่บ้านนี่ น้ำเขียวขนาดเลยสานั่น สงสัยปลาซิวกินปลาคอหมด
เอียด
ครับชูกาแฟมาเด้อพอไหม
อ่ามาอยู่กับทางตรงนี้ เกียร์เลย
จับซอยเลยนี่เอาเอาเลย
ปลารถปลารถ
นี่นี่นี่ในปลารถนั่นนั่น
นั่นนั่นอ้าวปลารถเออได้บ่เอาเสือไม่ใช่
นี่แหละครับวิธีอีสานครับนี่ แล้วแล้วให้แล้วหน้าครับ มาหารายได้เสริม บ่แม่นเสริมแล้วครับธุรกิจเลยเลยหลายเติบอยู่ เมื่อวานเมื่อวานหมานบ่ครับเมื่อวานนี่ พอได้บ่สารนั่น พอได้ใส่อยู่เนาะเอาละ
สองบ่อได้เมื่อวาน
โอ้แม่นแม่นสองบ่
โอ้นั่น
แต่ว่ากับผ่านนี่เลยเนาะพอได้อยู่เนาะ ค่าน้ำมันค่าหยังอยู่ วานสองบ่ก็เหลืออยู่ครับหน่อยนึงว่าซั่น <laughs> อย่างน้อยก็บ่ขาดทุนละ
กูเห็นไหมเป็น
ว่าเพิ่น มี <coughs> มีบางคนเขาก็ถามว่าเขาได้กำไรบ่เขาว่าโอ้ยมันก็มีบ่ได้บ่ได้อยู่ไหนเนาะ
เออบ่ได้ก็ได้บ่บ่ได้ก็คือว่านั่นล่ะ
เออ แม่น
จับขี้ต้มซื่อๆนี่
เนี่ยซื้อน้ำบ่
ครับ
แล้วมันก็มีสลับกันแล้ว
มีได้มีเสียนะ
เออ
ของอยู่ในน้ำ
เพราะว่า เอาตัวใดไปทดกับตัวบ่ได้ เออถ้ามันเจอตัวใดเนี่ยก็ยังเขาท่า ถ้ามันจับบ่ได้เลยก็โอ้
กดที่เรากดหาปลารถนี่สำนันน่ะ
ควัดหาปลาหลดนั่นคือเป็นไงก็ควัดนั่นบอกว่ามีแต่ตัวใหญ่นั่น
เออพอเลยอาคอนหาหอย
อาร์ต อาร์ตจะปลาหลด
นี่ครับเด็กหน่อยก็หลายบัดนี่เอา ลุยล่ะลุย มันเป็นเสียหรอปลาคอยใหญ่นั่น
มันดูปู ดู
นี่ครับ
บ่ได้ดอก
บกมือละครับนี่ ทีมงานมาตานครับนี่สุดยอดเลย สาหนึ่งนี่บ่พอยี่สิบนาทีครับเบิดสะ ถ้าจับจังสี่แบบว่าสามัคคีกันเป็นแถวคน เราเดียวหมดเราบ่ยังหรอกมีหลายปันได จะน้อยไปสูบอีกวะครับหรือว่าเอาไปขายเลย สูบอีกเนาะเพราะว่ามันมันยังเสาอยู่เนาะ
ของตัวผู้นี่ละ
ครับ
ไทย
ครับโอ้ยสูบอีกสาหนึ่ง ครับไปเอาเผาไปเอาเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ติดทางนะของมัน
เอาซะ
ครับ นี่ครับโอ้ยนี่เมษาครับเมษาพอแล้วพอเมษาแล้วครับนี่ เมษาแล้วนี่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 
มีแน่น่าจะโตสองตัวนี่นะ
<laughs> นี่ครับ
ไอ้เบิ้งเขาได้ป้าตัวใหญ่
นี่ที่พ่อใหญ่ละ ให้เขาได้เนี่ยต่อสู้ เอาไปหนึ่งจักบาทหนึ่งสู้บาทต้นนั่น
นี่เห็น
เกือบสองโล นี่ครับตัวใหญ่ครับ นี่ปลาป่ะนี่
ไปไหน
ไปสิโอ้ยปลาเข็ง
นี่ตุย
นี่ครับ
ทางคุยกันเมื่อครับ ทางทางมาเมื่อทางคุยได้ ทางน้องไปหนึ่งน้องร้อยไหน
ปลาหลดครับปลาหลด นี่ครับวิธีจกปลาหลดครับนี่ นี่ครับควัดเป็นสีนะครับเด้อ นี่มันอยู่ใต้ๆอยู่ละก็นอนกับพ่อครับนี่ นี่ปลาหลดครับ แต่ว่ามันจะประมาณนี้
ปอดออกตัวนายเลย
มีแต่ตัวบักไข่ใหญ่ครับคุณนะครับ
นี่
นี่ครับปลาหลดครับนี่ พอแล้วพอแล้ว
นี่
นี่ นั่น โอ้ นี่ครับ
รอถอยดักดูเลยนี่
นี่ครับ กวาดหาปลาหลดครับผม มันหมานครับ ครับ นี่ครับมีแต่ปลาหลดเลยครับไอ้ต้อย ได้ หลายโลสองสามโลไปแล้วเบิ้งส่งขายเอาเบิ้งนี่ พุ่นเขาพุ่นกับปลาหลดครับพุ่นข้าวเราได้อยู่นี่ นี่ครับอู้ยมีแต่แม่ใหญ่เลยเนี่ยมันเอาเอา เอาครับปลาหลดไงครับ นั่นได้แล้วอ่ามัน สนใจเอาด้วยครับเนื้อปลาหลดครับโลร้อยแปดสิบ ตัวไหนอยากได้ครับนี่ปลาปลาหลดธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลาเลี้ยงด้วยนี่ เออธรรมชาติเลยจากบ่อ นี่ ดูครับมีแต่ปลาหลดครับคุณคุณคุณตาก็ได้ปลาหลดคุณ โอ้มันอยู่ข้างล่างนี่เองปลาหลด มันข้างเทิงบ่ใครมีนะครับเนาะ
อืมมันลงอยู่ล่าง
เออมันลงมานี่ปุ่นดิ เออเจ้าของสาเพิ่นยิ้มไปเปื่อยอยู่ปุ่นครับ ปลาหลดกูหมดแล้วพุ่นนะ เหลืออยู่ดอกบ่หมดดอก สานี้หมานปลาหลดครับ ปลาอื่นเราจะไม่เอาเราเอาปลาหลดอย่างเดียว นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นี่นี่ปลาหลดครับเออพุ่นพุ่นพุ่น เอ้ยนะครับ บอกวุฒิอยู่สาพุ่น พุ่นอ่ะปลาหลดอย่างเดียวเลยครับอันนี้เอา พุ่นครับปลาหลดอย่างเดียวครับอันนี้เอามันอยู่ตรงนี้แหละ สนใจร้อยแปดสิบนะครับเด้อ ค่าโฆษณาสองร้อย เอาเอายี่สิบบาทพ่อ
ได้ได้ได้
<laughs>
แลนที่ละหามมันสิเหยียบน้ำเหยียบหยางนั่นไปคอยยาง
นี่ครับปลาหลดครับ
แก้วเด้อระวัง เด็กน้อยมันก็ม่วนเด้อจ้าเด้อจับปลาเด่นมันก็ม่วนเด้อเด้อ
โอ้ปลาหลดครับงามงามงามปลาหลดงาม
เหลืออยู่ดอกมันเหลือหลายก็เหลือน้อย
ไปเจอเพิ่นล่างปลาไปถ่ายปลาหลดได้เด้อ ปลาหลดหลายแห้ง งามอยู่มีตัวงาม นี่ครับยกปลาหลดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งเขาล่างปลาต่อครับ ล่างปลาครับล่างปลา นี่ครับ ล่างเลยครับนี่ สะหนึ่งพันบาทนะครับเนาะ ก็จะกาจอเพาะ กาจอดาน
น้ำเป็นสกาเลย
อืม
เนี่ยสุดมือ
อุ้ยอุ้ยนี่ครับ
นี่เจ้าสะนี่ทำดีละ
เออละเมษา
นะอีกทีกัน
โอ้เดี๋ยวสามตัว
รถเนี่ยต้องมือขาด
เดี๋ยวก่อนอีกรอบนึง
ก็ไม่ได้ช่วยอากาศโตอะไรเนี่ย
ไหนปลาบัวอ้วนปลาบัวอ้วน นะ
โอ้อยู่ทุ่งพูอยู่ทั่วเลยว่าตันได้ผสม
ซื้อไปยัง ซื้อโอ้ปลารถเอ้ยเดี๋ยวมันดี
ปลาลด
กินในใจในนกปี
กอบกอบกอบปลาลดไป
ใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆผมก็อยากขายละ
ตบเลยตบเลยอันนั้นเป็นตอน
เมื่อ เดินตลาดไปตลาดเลย ตลาดก่อน อ๋ออันนี้ตัวใหญ่ โอ้เดี๋ยวแม่สะอีกตัวนี้นี่แม่สะอีกตัว ที่บงเดียวนอกกองกันเอเลยนี่ ปลาสะโอ้หมันจะปลาโรดเดอร์สะนี่เด้อเออ
สานี่หมานแต่ปลาหลดครับ ปลาไงบ่ค่อยมีหรอกครับมีแต่ปลาหลด
ปลาโรดต้นล้วน
พันหนึ่งจักได้กำไรบ่ได้บ่รู้แล้วครับสานี่
อืมไม่มีทาง
ได้อยู่เนาะตา
บ่
บ่ได้บ่ตาตาบ่ได้บ่ได้บ่ตา
บ่นั่น ไอ้ที่พื้นเลยบ่ป้า
อยู่น้ำเถาแก่น้ำอยู่น้ำเถาแก่น้ำ
อันจะคือเลยบ่ตา จะคือเลยบ่ตะเกะจะคือเลยบ่ปลาโรดเนี่ยวะ
แต่เป็นคนใดดอกสิขึ้นจากลงดอก
อ๋อแล้วแต่ตะแก
ค่ะ
โอ้เอาเอาเอาตัวใหญ่มาให้ทายอันไหน ปลาโรดปลาโรดเด้อเอาตัวงามมาให้เนี่ยตัวงามมา
สานี่มีแต่ปลาหลดพี่น้องเอ้ยให้ทายได้เด้อ
สระนี่ก็อื่นสระปลาโรดมาฮอดทกก็กินอยู่มันกินอยู่
อืม กินสลัด
กินสลัดกินบ่ติดไหม
กินละดีติด
เออ
ปลาหลดสลัด โอ
สลัดให้ปลาโรดส้ระนี่เอ้ย
ย
ประกันทกก่อน
อาผู้ใดอยากได้ร้อยแปดสิบได้พี่น้องเด้อ
อืม
ติดต่อมาได้เด้อท่านกับท่านบ่ท่านกันแล้ว
ในกระทั่งมาทางกับมืด
เมดที่เราหล่ะจะน้อยนี่
เดี๋ยววันไปตลาดสองร้อยด้วยค่ะ
บ่โอ้ตลาดสองร้อยเด้อจ้าเด้อยินดีร้อยแปด
อืมตลาดสองร้อยครับเอาละครับ หายากขึ้นชั่วมือเด้อปลานี่น้ำมันแต่บ่มีแล้วมัน
ตลาดตลาดสองร้อยยินดีร้อยแปดเอามาไรเออพี่น้องเอ้ยมาได้กัน
สงกรานต์นี่มันขึ้นบ่ปลา มันจะขึ้นบ่
โอ้โหน้ำ
อุ
มันหายาก
เถาแก่คือ้กัน
ยงามแพงงามแพงไฟบ่เอาปลาหลุดนี่
อ๋อ โอ้มีแต่ปลาหลดต่อยๆเลยครับพี่น้อง
โอ้บ่ได้เอาเงินมาเว้ยบ่ได้เอาเงินมาเอาอีก
สานี่หมานปลาหลดอีหลีครับนี่
อันนี้ปลาหลุด
เอา
นี่ตัวใหญ่ค่ะ
นี
โอ่้ตัวนี้ละกินเบ็ดนี่กินเบ็ดบ่บ่ติดนี่บ่ขึ้นนี่ขาดปุดขาดปุด
เอาปล่อยไม่เด้อสิไปทกเอาปีหน้า
เมื่อเทแล้วพ่อใหญ่จับสะอาดสะอาดบัดนี้นี่เด้อ
โอ้ทีมงานคุณภาพแห้งพ่อไง ทีมงานเด็กคุณภาพแห้งสุดยอดเลย
ทีมงานคุณภาพจับปลาเปี้ยง
โอ้จับแม่นจับแบบบ่เหลือ
ป๊าดบางงามเลยสิบ่ว่าบ่ว่าไปแล้วป้าพี่เอางาม
เสียดายเนาะแต่ว่าเป็นหยังหรอกเดี๋ยวมีคนมาซื้อแล้วจ้ะ ครับเด้อนี่ทีมงานปลาหลดครับผม
ถ้าถ้าเพื่อนว่างั้นมันอยู่ติดกันเลยหมด